โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทโซตัสอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด เสนอ รายการต้นไม้ใบหญ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็ยังคงมีเรื่องราวในแวดวงของไม้ดอกไม้ประดับมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ในวิถีการผลิตของเกษตรกรในบ้านเราในปัจจุบันนี้ ส่วนใหญ่จะมีการผลิตกันแบบต่อเนื่อง แล้วก็ผลิตกันทีปริมาณมากๆ เทคนิคในการจัดการให้คุณภาพของต้นไม้ ได้ผลดี แล้วก็สวยเหมาะที่จะทำการค้าได้นั้น ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ผู้ผลิตเองจะต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ให้ทัน วันนี้เราจึงมีตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆที่เก็บมาฝากจากผู้ผลิตที่เขาทำตลาดส่งออก ว่าเขามีทิศทางในการที่จะเลือกใช้เลือกหาสารเคมีหรือว่าการป้องกันกำจัดแมลงศัตรู ไม้ดอกไม้ประดับให้ได้คุณภาพสูงสุดได้อย่างไร มาฝากให้ชมกันค่ะ
พูดถึงตระกูลไม้ใบแล้ว ยาฆ่าแมลงน้อยที่สุด
ค่ะค่ะ
เพราะว่าบางสารบางตัวมันจะฉีดแล้วมันจะทำให้ใบเสีย ทีนี้เราก็มาหลีกเลี่ยงหาทางที่ไม่ต้องฉีดก็คือในการที่แบบมาโรยหรือว่ามาโปรยอะไรแบบนี้ค่ะมันไม่ต้องฉีดมันเป็นยาที่เราเอามาโรยหรือมาหยอดที่โคนได้ มันก็จะหลีกเลี่ยงกับการที่ใบเขาเสียไงฮะแจ๋วเอามาโรยค่ะของแจ๋วเนี่ยมีปัญหาก็คือมันมีมาแล้วแมลงหวี่มันมาอยู่แล้วเยอะมาก ก็เลยแล้วแจ๋วก็มาหว่านช่วงแรกเนี่ยฮะ มันก็ค่อยๆน้อยลงไป มันประหยัดตรงที่ว่าเราไม่ต้องใช้แรงงานฉีดและแบบว่าเราแล้วก็อย่างหนึ่ง มันประหยัดอะนะฮะก็คือว่าเราใส่ครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ได้นาน อย่างในกรณีเราฉีดพ่น1 อาทิตย์เราต้องพ่นครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะยาฆ่าแมลงแต่ตัวเนี้ย เราหว่านไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ จากที่จะทดลองแล้วประมาณสัก3 อาทิตย์
ค่ะท่านผู้ชมคะท้ายนี้ก็อยากจะเรียนให้ทราบว่าในปัจจุบันนี้ ผลิตภัณฑ์หรือว่าสารป้องกันกำจัดแมลง ต่างก็มีวิวัฒนาการที่ใหม่ๆเกิดขึ้น หลายอย่างหลายวิธีหลายชนิดด้วยกันนะคะ สิ่งที่เราในฐานะผู้ผลิตต้องเรียนรู้ก็คือว่าต้องเลือกใช้ให้เป็น แล้วก็เลือกใช้ให้ถูกวิธีนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้ดิฉันก็ยังคงมาอยู่ที่สวนของคุณเย็นวีระวัฒนมาศนะคะ แล้วได้เรียนแล้วนะคะว่าไม่ว่าจะวงการกล้วยไม้ก็ดี ไม้ดอกไม้ประดับก็ดี เรื่องของสายพันธุ์นั้นมีความสำคัญมากทีเดียว เพราะถือว่าจะเป็นส่วนในการที่จะทำให้ตลาดของ ต้นไม้เหล่านี้มีความเคลื่อนไหว วันนี้คุณเย็นบอกว่ามีพวกหน้าวัวที่จริง ๆ แล้วเลี้ยงไว้แบบไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เลี้ยงไว้มานาน อย่างข้างหลังที่เราเห็นนี้หรือเปล่า อันนี้ต้นไหน
อันนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นแม่ของอีกสองต้นนู้นนะครับ ฮะเป็นสองต้นนู้นแต่
อ๋อนี่คือต้นแม่และนี่คือลูกเขา
ครับ ครับลูกเขาแต่ใบลักษณะจะไม่เหมือนกันอันนี้ใบจะแคบกว่าแต่ต้นนู้นใบจะกว้างคล้ายๆต้นแม่ครับ
ค่ะ
ต้นนั้นก็มีโอกาสเหมือนกับต้นแม่เพราะว่าใบมันใหญ่นะครับ
ค่ะ
ต้นนี้ก็คืออนาคอนดานะฮะ ที่ถามว่าทำไมเหมือนอนาคอนดาก็ใบเนี่ยถึงเวลาปุ๊บมันจะตก แล้วก็เงาของไอ้ใบที่มันผงกอย่างเงี้ยมันก็ไปถ่ายไปที่เงามันก็จะเหมือนกับ
อืม
งูแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
อย่างเงี้ยเขาก็เลยเรียกอนาคอนดาเนี่ย
ค่ะแต่จริงๆก็ถือว่าเป็นสกุลเดียวกับหน้าวัว
ก็ใน หน้างัวใบเหมือนกันครับ
หน้าวัวตัดใบก็ดีนะอันนี้ดูท่าทาง
ครับอันนี้ตัดใบก็ได้ครับ
ค่ะ
ไม่ใหญ่เกินไปนะครับ
อันนี้เป็นลูกผสมอะไรหรือเปล่าลูกผสมมาหรือเปล่า
อันนี้เป็นไม้พันธุ์แท้ดั้งเดิมจากทางอเมริกาใต้เลยครับ
อืมเข้ามาบ้านเรานานแล้วแน่เลย
นะฮะ เข้ามาประมาณ70 ปีแล้วครับ
การจัดการและการดูแลคุณภาพเขาเนี่ยเราต้องคอยปรับตัวไหมแสวงหาสิ่งใหม่ๆที่จะ เช่น เขาจะตอบสนองกับปุ๋ยคุณภาพแบบไหนปุ๋ยใบจำเป็นแค่ไหนตอบสนองไหม
จริงๆไม้ใบเนี่ยจะขาด ปุ๋ยเม็ด ระยะยาวเนี่ยไม่ได้เลยอย่างยกตัวอย่างออสโมโคสเนี่ยนะ ที่ผมใช้อยู่เนี่ยขาดไม่ได้เลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ ยาฆ่าแมลงซึ่ง โรยไปตามที่โคนเนี่ยนะ ฮะก็
มีส่วนช่วยไหม
มีส่วนช่วยได้มหาศาลเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกให้กับทาง ไม้ใบไม้ประดับแทบทุกสวนเนี่ยถ้าเป็นอาชีพ ที่สู่ตลาดโลกแล้วเนี่ย ทุกรายจะต้องใช้ พวกปุ๋ยออสโมโคสเนี่ยครับ
อันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งนะคะซึ่งคุยถึงภาพรวมของไม้ในกลุ่มของแอนโทเรียม
ค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันยังคงอยู่ที่สวนเกตมงคลของคุณอนุชาเกตมงคลนะคะซึ่งคุณอนุชาบอกกับเราว่าอโกรนิมาหรือว่าแก้วกาญจนาที่ชื่อพาร่ำรวยที่ผลิตอยู่นี้ใช้เวลาพัฒนาถึง8 ปี และณปัจจุบันเป้าหมายในการผลิตไม้เหล่านี้ทำเพื่อตลาดส่งออกเนื่องจากว่าความต้องการเขามานำเสนอแต่ว่าวิธีการที่เราจะทำเพื่อตลาดส่งออกนั้น คุณภาพของต้นไม้
คือคุณภาพนี่เป็นสำคัญที่สุดนะครับ คือลูกค้าต้องมาดูทุกครั้งที่มาเลือกเอง ส่วนใหญ่จะมาเลือกเอง ดูสี ดูความสมบูรณ์ของต้น ดูขนาด เพราะที่มาที่เนี่ยส่วนมากคือสินค้าเราเยอะ
ค่ะ
เราถึงได้คุณภาพ พอไม้ดีมี ขนาดที่ขายได้เราถึงขาย
แล้ววิธีที่เราจะทำให้สินค้าเรามีคุณภาพและคงที่ปัจจัยสำคัญเนี่ยในเรื่องของการจัดการการดูแลเนี่ยมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง
ของเราก็คือการปลูกเลี้ยงของเราก็คือ1ยาของเราต้องทุกอาทิตย์ ต้องฉีดคุมไว้เลย ไม่ใช่มารักษาทีหลัง เป็นโรคแล้วมารักษาเราไม่ได้ทำอย่างนั้น ของเราคือคุมไว้ก่อนไม่ให้เป็นโรค
ค่ะ
ปุ๋ยผมก็จะใช้ออสโมโคสปลูก ผสมไปกับอาหารเลยเครื่องปลูก เพราะฉะนั้น พืชที่ปลูกในสวนนี้ของผมไม่ใช่เฉพาะอะโกอย่างเดียวทุกอย่างใช้ออสโมโคสแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดทางใบฉีด ทุกอาทิตย์
ค่ะทำไมต้องเป็นปุ๋ยละลายช้า
ออสเนี่ยคือมันการปลดปล่อยคือมันได้กินทุกระยะเวลาเลยผมว่า พืชมันถึงเวลากินก็กินไปคือตลอดนะฮะไม่เหมือนปุ๋ยฉีดพ่นถ้าปุ๋ยฉีดพ่นเนี่ยผมว่าเราฉีดไปมันเป็น ฉีดไปเนี่ยวันนี้คนงานอารมณ์ดีก็ฉีดทั่วแล้วฉีดช้าฉีดอะไรอย่างเงี้ยคือ ได้กินเยอะวันนี้อารมณ์ดีก็ได้กินเยอะอย่างเงี้ยอารมณ์ไม่ดีก็เดินเร็วก็ได้กินน้อยแต่ถ้าออสเนี่ยมันผสมอยู่ในเครื่องปลูกเพราะฉะนั้นมันจะได้กินตลอดนะฮะ ถ้าพืชมันแข็งแรงหน่อที่ออกมามัน ก็แข็งแรงแล้วสีสันที่ใบที่เบยเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์
การผลิตไม้ประดับในเชิงคุณภาพแล้วก็ทำเพื่อตลาดส่งออกนะคะจากประสบการณ์ของคนรุ่นใหม่ที่ถือว่ามีอนาคตไกลในการพัฒนาไม้ดอกไม้ประดับของเมืองไทยทีเดียวค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเนื่องจากว่าสวนชวนชมลีลาวดีของคุณปรีชาที่อำเภอปากเกร็ดที่เรามานั่งสนทนาอยู่นี้เป็นแหล่งผลิตและก็รวบรวมและก็พัฒนาพันธุ์ลีลาวดีและก็ชวนชมในปริมาณที่มากทีเดียวนะคะประเด็นสำคัญเนี่ยคือเราต้องควบคุมปัญหาเกี่ยวกับแมลงศัตรูแล้วก็รักษาคุณภาพของไม้ดอกไม้ประดับของเรา
ถ้าชวนชมมันก็จะมีพวกไรแดงบ้างนะฮะเพี้ยไฟก็อาจจะมีบ้าง นะครับแล้วก็ลีลาวดีไม่มีราสนิมนะฮะ
ค่ะ
ราสนิมก็ใช้ ตัวยาไตอาดีมีพอน
ค่ะ
นะครับ ฉีดถ้าต้องการให้สวยก็ฉีด ถ้าให้มันร่วงก็ไม่มีปัญหาอะไรร่วงแล้วใบมันก็จะออกมาแล้วก็ดอกจะออกมาเองนะครับชวนชมก็บางครั้งก็อาจจะมีเพี้ยไฟบ้างไรแดงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องฉีดบ้างนะครับสักอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งนะครับวางระบบน้ำช่วยเช่น เพี้ยไฟเนี่ยจะกลัวสปริงเกอร์นะครับ
ค่ะค่ะ
สปริงเกอร์ไปฉีดถูกตัวเพี้ยไฟก็จะตาย
อืม
เพราะว่าเพี้ยไฟจะอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
แต่ตัวลายแดงนี่ก็ต้องบางครั้งต้องใช้ตัวยาช่วยบ้างนะสารเคมีช่วยบ้าง
สารเคมี ก็ถือว่าเป็นพืชที่ไม่ได้ยุ่งยากเรื่องการควบคุมแมลงศัตรูพืชมากนัก
ไม่ค่อยมีปัญหาอย่างลีลาวดีผมส่งออกหลายประเทศผมตัดใบทิ้งหมดเลย
อืมค่ะ
ตัดปัญหาเลยตัดใบทิ้งออก
เขา รูปทรงลักษณะต้นเขามันสะสมอาหารเพียงพอัแล้ว
คร บไปถึงใบถึงปลูกปั๊บ
อ่า
อีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะเริ่มออกดอก
อืม
เหมือนกันนะครับ
ค่ะการตั้งข้อสังเกตว่าบทบาทที่เราจะให้พวกปุ๋ยหรืออาหารให้กับเขาเนี่ยทางสวนเนี่ยให้ความสำคัญใน step แรกของการเพาะเลี้ยง ในไม้รุ่นเล็กๆเท่านั้นหรือว่าไม้ใหญ่ไม้โตในแง่ของการผลิตเป็นการค้าเนี่ย
ครับตอนเล็กๆเราก็อาจจะใช้ออสโมโคสรองก้นนะครับ พอโตหน่อยก็อาจจะใช้16ช่วยบ้างปุ๋ยคอกช่วยบ้างนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะกินปุ๋ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ถ่ายกระถางครั้งหนึ่งเราก็อาจจะเปลี่ยนดินให้เขาครั้งหนึ่ง
อืม
ถ้าปลูกลงดินซะก็อาจจะใช้ปีละ2ครั้ง
อืม
อาจจะใช้ปุ๋ยคอกสัก1ครั้ง
อืม
แล้วก็ใช้ปุ๋ย เคมีสัก1ครั้ง
ค่ะนะคะนี่ก็คืออีกมุมมองหนึ่งละค่ะที่ผู้ผลิตรายใหญ่ของชวนชมและลีลาวดีถ่ายทอดเล่าเป็นประสบการณ์ให้เราฟังกันในวันนี้ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะ รายการของเราก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมลงไปสำรวจดูต้นไม้ในสวนที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ว่าอากาศแปรปรวนอย่างนี้นะคะดิฉันเชื่อแน่ว่าสภาพต้นไม้น่าจะต้องประสบปัญหาหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ยกตัวอย่างเช่น ต้นไม้บางต้น ลักษณะนิสัยเขาไม่ชอบที่แดดจัด ถ้าเราไปตั้งวางหรือว่าปลูกเลี้ยงไม่ถูกสุขลักษณะก็อาจจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ อย่างเช่น พวกไม้ในตระกูลฟิโล หรือว่าพวกเฟิร์นบางชนิด เราพบว่าถ้าหากว่าไปตั้งอยู่ในบริเวณที่โดนแสงแดดโดยตรงแล้วก็จะเกิดอาการใบไหม้อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แล้วที่แน่ ๆนะคะ ตอนนี้อากาศอับชื้น ต้นไม้ในกระถางบางจุดเนี่ยพบว่ามีศัตรูบางชนิดที่หลบซ่อนอยู่ในดิน ลองมาสำรวจดูว่าในส่วนเครื่องปลูกก็ดี หรือว่าดินที่ปลูกก็ดี มีศัตรูอะไรหลบซ่อนอยู่หรือเปล่านะคะ สังเกตกันง่าย ๆ เลยว่าต้นไม้ที่เราปลูกถ้าหากว่าเขาไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร มีใบที่หงิก มีรอยไถของศัตรูที่ใบแทนที่จะเขียวแล้วก็สดใส วิธีแก้ไขก็คือว่าถ้าหากว่าจะสามารถเปลี่ยนดินได้หรือว่าเปลี่ยนเครื่องปลูกได้ โดยการที่รื้อดินออกใหม่ ย้ายกระถางออกใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเครื่องปลูกเข้าใหม่ อันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าในกรณีที่เราจะหาทางป้องกันไว้ก่อน เขามีสารที่จะป้องกันแมลงโรยลงในเครื่องปลูกได้เลยนะคะ เป็นสารที่ใช้ควบคุมพวกแมลงศัตรูในดิน แล้วก็สามารถที่จะเอามา หว่านหรือว่าโรยได้ง่าย ๆ เหมือนกับว่าเป็นการใส่ปุ๋ยประมาณ 1 กรัมเนี่ยเราสามารถที่จะนำสารเหล่านี้ โรยเข้าไปที่เครื่องปลูกหรือว่าในดินที่เราปลูก เพื่อ ควบคุม แมลงศัตรูเล็ก ๆ ที่อยู่ในดิน ไม่ว่าจะเป็นมดหรือว่าเสี้ยนดินเนี่ยที่เขาอาศัยอยู่เนี่ยแมลงศัตรูเหล่านั้นเนี่ยก็จะ หยุดการกัดกินแล้วก็หยุดการทำลาย ระบบรากของต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะช่วยทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ยสามารถที่จะฟื้นเติบโตขึ้นมาได้ใหม่ มีเวลาสักนิดเช้าๆเนี่ยนะคะตรวจแล้วก็สำรวจดูว่าต้นไม้ในบ้านที่เราปลูกไว้เนี่ยมีปัญหาเหล่านี้หรือเปล่า ค่ะท่านผู้ชมคะคุณเปียกได้เล่าให้เราฟังถึงวิธีการดูแลรักษา ไม้ประดับในกลุ่มของสับปะรดสีในกรณีของการที่เราเอาไปปลูกในกระถาง หรือที่เราเรียกว่า pot plant ไปแล้วนะคะ ในกรณีของคุณเปียกเองเนี่ยที่ต้องอยู่ในฐานะของต้องเป็นผู้ผลิตด้วย แล้วก็ต้องจัดการเรื่องของไม้พร้อมจำหน่ายด้วย
ครับ ครับ
ตรงนี้ในส่วนของปุ๋ยที่มีบทบาทอะไร
คือกระปุ๋ยที่เราใช้เป็นหลัก ที่ใช้อยู่ที่ผมใช้อยู่ก็คือพวกออสโมโค้ทนะฮะ ออสโมโคนนี่เราจะใส่กับต้นไม้ซึ่งเราต้องการ ปริมาณเพิ่มอะไรเงี้ยเราก็ใส่ที่ต้นมันนะฮะแล้วมันก็จะได้ให้หน่อไวโตไวให้หน่อไวใช่ไหมฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยกล้วยไม้ที่ให้ทางใบเนี่ยฮะถ้าเราต้องการให้มันโตเร็วเนี่ยเราก็ใช้ สูตรเดียวกับกล้วยไม้ก็ฉีดได้แต่อาจจะเดือนละหนก็พอไม่ต้องว่าทุกอาทิตย์อะไรพวกนี้ฮะเราก็ใช้ปุ๋ยทางใบของกล้วยไม้เนี่ยก็โอเคนะแต่เดือนละหนก็พอ
แล้วนี่ในแง่ของการควบคุมแมลงศัตรูเนี่ยในพื้นที่นี้อากาศอย่าง ปากช่องตรงนี้นี่ปัญหามีมากน้อยแค่ไหน
ปัญหาถ้าเป็นแมลงนี่ก็จะมีพวกเพลี้ยนะฮะแต่ก็ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าที่นี่ลมมันดีฮะมันโฟลมาเรื่อยฮะเรื่องเพลี้ยนี่จะไม่ค่อยเท่าไหร่จะมีที่ก็คือตั๊กแตนกินใบซึ่งจะทำให้หงุดหงิดมากเพราะเวลากำลังสวยๆเนี่ยเช้ามาช็อกเลย <laughs> มันกินใบฮะแล้วก็ เราก็ใช้ยาฆ่าแมลงเป็นนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันเริ่มแมลงมาเยอะเราก็ค่อยใช้นะฮะแต่ถ้าเป็นพวก การเชื้อราการโคนเน่าต้นเน่าอะไรเงี้ยเราต้องใช้ประจำผมก็ใช้อยู่เดือนละหนนะฮะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนมันมา แบบมันบางทีมันฉีดไม่ได้ฮะเราก็รอจังหวะถ้าฝนเว้นปั๊บเราก็รีบฉีดไปเลยฮะเพราะว่าสับปะรดนี่มันจะต่างกับกล้วยไม้ตรงที่ว่าเวลาฉีดเนี่ยมันจะลงที่ใบมันไม่รวมที่คอแล้วรดน้ำไปหรือฝนลงมาเนี่ยมันก็จะพาลงไปข้างล่างเนี่ยใช่ไหมฮะที่ดินเนี่ยมันก็ช่วยรักษาดีแต่กล้วยไม้นี่ฉีดไปนี่มันถ้าฝนเลยนะฮะมันหายไปเลยฮะ
หายไปเลย นะคะ ตัวอย่างของคุณเปียกนั้นเรากำลังสนทนากันในแง่ของผู้ผลิตในเชิงธุรกิจนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม้สวยเป็นหัวใจสำคัญคนรักต้นไม้ก็อยากเห็นต้นไม้สวยนะคะเป็นตัวอย่างที่เก็บมาฝากจากการมาเยี่ยมแปลงผลิต บ้านมากไม้ที่หนองสาหร่ายปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้ก็ยังอยู่กับคุณเย็นวีระวัฒนามาศนะคะซึ่งเป็นผู้ผลิต กล้วยไม้และก็ไม้ประดับใบสวยเป้าหมายของคุณเย็นเองที่พยายามที่จะเก็บลูกไม้ในพวกหน้าวัวใบเอาไว้วัตถุประสงค์อะไรบ้างที่ทำอยู่ตอนนี้
จริงๆแล้วเมื่อสัก ปี 50 อันนั้นมีอินโดนีเซียเนี่ย มาซื้อเป็นการใหญ่ อย่างต้นเนี้ย ความจริงมันสวยหน้าตาดีเนี่ยถ้าขายสมัยก่อนราคาต้องเป็นหมื่น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ 2,000 3,000 ก็ซื้อขายกันได้แล้ว
ลูกไม้ที่เขาได้จากฝักเดียวกันเมล็ดเดียวกันเนี่ยโอกาสที่มันจะมีหน้าตาเหมือนของเราเนี่ยเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นได้ครับเพราะว่าเชื้อสายของผักกาดเนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเป็นผักกาดนะแต่ขึ้นอยู่กับหนึ่งการเลี้ยง การคัดพันธุ์
ค่ะ
เป็นที่สำคัญฮะถ้าเราเลี้ยงต้นสวยแต่มันไม่งามมันก็ไม่สวย ก็เรื่องที่การเลี้ยงนี่ก็ ต้องดูแลให้ถึงนะฮะน้ำอย่าให้ขาด แล้วก็ปุ๋ยนี่ก็อย่าให้ขาด อย่างยกตัวอย่างนะฮะก็ที่นี่ก็จะใช้ออสโมโคส ก็ที่นี่จะไม่ปิดบังนะฮะ ก็ออสโมโคสนะแล้วก็มีเชื้อราที่ฉีดเนี่ย
วิธีการให้ที่เหมาะสมถูกต้องเนี่ยเราควรจะมีวิธีการให้ยังไง ระยะไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำแนะนำค่ะค่ะ
ผมเคยทดลองนะฮะว่า ถ้าไม่ใส่อาหารที่ ระยะยาวนะอย่างออสโมโคสเนี่ยถ้าเราไม่ใส่นะฮะ รู้สึกมันเดี๋ยวงามเดี๋ยวไม่งามฮะไม่ต่อเนื่องแต่เจ้าออสโมโคสเนี่ยเขาดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่า มันได้กินตลอดต่อเนื่องแต่ทีนี้ถ้าเรามีการให้ ทางใบบ้างมันก็ยิ่งเสริมให้ยิ่งงามขึ้นไปก็ยกตัวอย่างนะฮะผมให้ตั้งแต่เล็กเลยฮะตั้งแต่เล็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะจนดูสิฮะถึงโตเนี่ยใบเนี่ยสม่ำเสมอหมด มันจะเขียวสวยงามหมดเนี่ยฮะดูได้หมดเลยสวยงามหมด
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันได้กินต่อเนื่องอะครับ
อันนี้ก็ เป็นเกร็ดที่จะถ่ายทอดให้ทราบเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะว่าการจะดูแลต้นไม้ที่เรารักนั้นให้สวยงามอย่างต่อเนื่องนั้นหัวใจสำคัญก็อยู่ที่เรื่องของการจัดการหรือว่าวิธีการให้อาหารกับเขาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ